ไป
ไอ้เมื่อกี้พี่เขาจะวางไงนะ
ครับพอจะวาง
เดี๋ยวเมื่อกี้จะวางยังไงนะพี่พี่จะวางไงนะ
มันตัดได้เท่าไหร่
คืออันนี้ราคาขายอะไร ห้าอะไรฮะ ห้าหนึ่งห้าอ๋อโอเค แล้วพี่พี่ใจพี่อ่ะพี่อยากจะวางกี่แสนพี่วางให้ผมได้
วางวางเงินสดเลยนะ
ใช่
แสนหนึ่งได้ไหม
มากกว่านั้นได้ไหม
มากกว่าเท่าไหร่
เพราะว่ารถมันห้าแสนสมมุติ
อืม
ผมตีให้พี่อ่ะคันนี้ แบงค์ตีไปเท่าไหร่อ่ะแบงค์เรียกแบงค์มาหน่อย ยังไม่ได้ตี ยังไม่ได้ตี ปีศูนย์เก้าอ่ะผมตีให้ประมาณสักอ่ะ เอาแสนนึงเอา
อุ้ยแสนหนึ่งน้อยไป
โอ้ไป
เอาให้พี่อีกหน่อย
ลองขับไปตีที่อื่นผมว่าเจ็ดหมื่น ลองดู
ช่วยกันนะ
เนี่ยช่วยแล้วเมื่อกี้จะพูดเจ็ดหมื่นแต่ไม่อยากพูด
ให้พี่อีกหน่อย
อืม
<laughs>
อันนี้อันนี้พูดจริงๆลองขับดูผมว่าเจ็ดหมื่นแน่นอน
เออ เออ อืม
อืมอาตีกับว่าแสนหนึ่งแล้วพี่พี่จะวางแสนหนึ่งเป็นสองแสน
อืม อืม อืม
ใช่ไหมพี่วางให้ผมเยอะกว่านี้หน่อยได้ไหม
อืม มันก็ไหวได้แค่แสนนึงเอากันตรงๆพี่ก็ไหวได้แค่นั้นเนี่ย
แล้วต่อเดือนจะผ่อนให้ผมได้มากสุดเท่าไหร่ครับ
คือคือเดือนหนึ่งนี่ ต้องต้องถามเขาอะว่าเขาจะ
พี่พี่ผ่อนได้มากสุดเท่าไหร่ เอาแบบแม็กแม็กเลยนะ
มันมันเออคือคือแม็กที่นี่เท่าไหร่อ่ะเอาพี่ก็อยากรู้ก่อนว่า
โอ้ผมผมก็อยากได้เงินไวๆเพราะว่ารถรถผมจัดเอง
<laughs> อุ้ยเตียซะบ่เออใช่
เออ
ถูกไหมเ
ถูก
เออ
หมือนพี่อ่ะพี่ให้ของเพื่อนไปอ่ะแล้วเพื่อนค่อยๆผ่อนพี่พี่อยากได้ไวอยากได้ช้า
ถูกถูก ถูก เออก็จริง
อ่ะผมพูดแบบตรงไปตรงมาถูกป่ะ
ใช่ใช่ใช่พี่ก็ชอบแบบนี้แหละเออ
เออนั่นน่ะก็เท่าว่าเอ่อต้องจ่ายกับผมประมาณสามแสนสมมติ
เออ อืมสมมติอ่ะ
จะให้มันจบยังไงได้อ่ะผมก็ไม่อยากจบนานอ่ะ
จ้ะ
ไม่ใช่ผมโอ้ผมไม่ได้มีเงินแบบว่าไอ้กระทุ้งข้าวสารเหมือนแบบว่าไฟแนนซ์นะ
ครับ เออเออ
อืม
ใช่ไหมผมมีเงินแค่กระเป๋าเจมบอล
ครับจ้าเจมส์บอนด์ก็เที่ยวต่างประเทศ
<laughs>
เนาะ
ได้แหม
คือคือถ้าเกิดคิดง่ายๆสมมุติถ้าเกิดอาผ่อนไม่เกินปีมันก็ตกประมาณสักสามหมื่นต่อเดือน
<laughs> อืม
อืม
อ๋อ
อ่าเนี่ยอ่าไหวไหมล่ะ
อ่า เดือนหนึ่งสามหมื่น
ใช่
โอ้
อ่าก็เลยต้องถามไงว่าไหวเท่าไหร่
อืมเดือนหนึ่ง
อืม
พี่พี่ก็ต้องบอกผมแล้วผมจะลองดูว่าผมอ่ะได้หรือเปล่า
สามหมื่น เดือน อันนี้ผ่อนกับเต็นท์ใช่ไหม
อ่าใช่อันนี้พูดถึงผ่อนกับผมไงแต่ผมก็ไม่จริงๆก็ไม่ได้อยากจะให้ผ่อนหรอกเพราะว่าผมเข้าไฟแนนซ์อ่ะแล้วผมพี่จัดปุ๊บผมได้เงินเลยแต่นี่ผมต้องมานั่งรอเก็บรอเก็บ
อ๋อ ครับ อืม อืมอืมอืมเข้าใจ
อืม
แล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดเอาไปผ่อนผมหรือเปล่าอันนี้ผมขออนุญาตพูดตรงไปตรงมานะ
ครับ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  อืม
เออ
แล้วอ๋อถ้าผ่อนกับเต็นท์ก็คือตกเดือนละสามหมื่นเหรอเอ้
ก็
ประมาณ
ยใช่ไหม
ผมผมไม่อยากได้
ประมาณ
ประมาณ
ผมไม่อยากได้เดือนละสามหมื่น ไม่อยากให้มันยาวอยาก
เออเข้าใจ
อืม
ให้มันจบภายในสักปีนึง
เข้าใจ
ก็เลยถามพี่ว่าพี่อ่ะผ่อนได้เดือนเท่าไหร่
อืม อืม
อันนี้พี่ลองคิดกันก่อนก็ได้
เออเดี๋ยวพี่คุยกันก่อน
ลองคิดก่อนว่าอ่ะคันนั้นผมตีให้แสนหนึ่งพี่วางแสนหนึ่งเป็นสองแสน
อ่า ครับ
แล้วมันจัดไฟแนนซ์ประมาณสามแสน
อืม
อ่าถ้าเกิดปีหนึ่งอ่ะมันจบอยู่แล้วมันแต่มันตกเดือนละประมาณเกือบเกือบสามหมื่น
ใช่มันหนักอยู่หนักพอพอ
อ่านั่นแหละ
พอการอยู่
ก็เลยต้องถามว่าพี่อ่ะจะผ่อนได้เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวผมคุยกับผมอีกทีหนึ่งก็ได้
อืมอืม
ก็พี่ลองลองคิดกันดูก่อนว่าพี่ไหวตรงไหนแต่ถ้าเกิดแบบโหยผมจัดทีสามสี่ปีผมคงไม่ไหว
อืม อืมอืมเข้าใจพี่เข้าใจได้
เนาะ ผมคุยแบบตรงๆชัดๆนะ
อืม
อ่า
ได้ได้
โอเครู้เรื่อง
รู้เรื่องเฮ้ย
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ แล้วหาข้าวหาปลาพี่เขายัง
พี่เขาบอกไว้ก่อน
ไว้ก่อน
เดี๋ยวปรึกษาก่อนปรึกษาเสร็จแล้วค่อยกิน
คุยก่อน
อ่า
เออ
<laughs>
สั่งไว้ก่อนได้นะ
อ่า
ครับ
อ่าโอเคขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ
นะครับขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับก็ลูกค้าอยากจะมาซื้อผ่อนกับเต็นท์นะครับก็จัดให้ได้
ครับ ครับ
นะแต่ว่าก็ต้องดูว่าลูกค้าไหวเราไหว
อืม
นะโอเคก็ตามนั้นนะครับใครอยากจะซื้อขายรถนึกถึงบิ๊กสักแก้วนะครับฝากไว้ด้วยครับกับบิ๊กสักแก้วครับสวัสดีครับ